ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นักเทรดเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ วันนี้ล้วงรู้ Channel มาอัปเดตข่าวสารวงการ cryptocurrency เช้านี้วันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ แล้วก็จะมาอัปเดตข่าวสารวงการ LUNA Classic LUNC กันต่อนะ ช่วงนี้ราคาของ LUNA Classic ก็ลุ่มๆดอนๆมานานแล้วนะครับ ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วนะก็ดิ่งลงเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วเมื่อคืนนี้ยังได้รับอิทธิพลจากเฟดขึ้นดอกเบี้ยอีกนะครับ คือเมื่อคืนนี้มีประชุมเฟดนะ แล้วก็มีการขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็เป็นไปตามที่ตลาดคาดนะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ สินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลกก็มีการดิ่งนะ ตอนแรกนึกว่าถ้าเกิดตามตลาดคาดแล้วจะคงที่คงตัวนะครับ แต่ก็อาจจะแค่ระยะสั้นๆนะ ผมว่าสักหน่อยก็คงดีดกลับคืนเหมือนเดิมนะ หลังจากที่พ่อใหญ่เจอโรมพาวเวลนะครับ ประกาศการขึ้นดอกเบี้ยอีก ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ดาวโจนส์ก็ลบไป หนึ่งจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ลบ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ Next Step ลบ สามเปอร์เซ็นต์ Bitcoin ลบไปเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ก็เอามีมมาฝากนะครับ ไปเจอใน Twitter นะ พ่อใหญ่เจอโรมพาวเวลนะครับ เหมือนเป็นการถ่ายทอดสดนะ จะมีตัวหนังสือขึ้นข้างล่างนะครับ เจอโรมพาวเวล Chief Federal Reserve ที่หมายถึงประธานธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็จะต่อท้ายด้วย LUNC Investor นะ อันนี้คือเขาเอาฮาเฉยๆนะครับ แล้วก็มีข่าวจาก Twitter นะครับ คุณคาซี่นะ ผมค่อนข้างมั่นใจว่าเขาเป็นหนึ่งใน Validator ของ LUNC แล้วล่ะ ก็เขาทวิตบอกว่าข้อเสนอ LUNC หนึ่งศูนย์แปดแปดศูนย์ เนี่ย จะเป็นการเปิดใช้งาน ไอ บี ซี อีกครั้งนะครับ ตอนนี้กำลังโหวตอยู่นะ ซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันนะว่า ไอ บี ซี นี่คืออะไรนะ ก็คือผมก็เป็นเพียงนักลงทุนคนหนึ่งนะครับ ที่มาแชร์ข่าวแล้วก็มาคุยกันกับเพื่อนๆเฉยๆนะ ไม่ได้มีความรู้อะไรเท่าไหร่นะครับก็แฟนๆ LUNC ช่วงนี้ก็คงลุ้นให้มีการ repeg เกิดขึ้นนะครับ ก็หวังว่าราคาจะก้าวกระโดดนะ แล้วก็มีการซื้อขายทำให้ burning ออกจากระบบได้อย่างรวดเร็วนะครับ มาอัปเดตการ burning นะครับ burning ไปแล้วทั้งสิ้น สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อย ล้านเหรียญนะครับ ก็ยัง burning อย่างช้าอยู่นะ ช่วงนี้ไม่ค่อยก้าวกระโดดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ลำดับ Coin Market Cap ของ LUNC นี่อยู่ที่ สามสิบแปด มูลค่าทางตลาดลดลง สี่จุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน ล้านนะ มาอัปเดตราคาจาก Exchange Bitkub นะครับ ประมาณ เจ็ดโมงเช้านะ Bitcoin ลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Ethereum ลบ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีครับนะ ที่พุ่งขึ้นเนี่ย ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อันนี้ย่อลงมานิดหน่อยนะครับ เหลือ ยี่สิบห้า นะ เดี๋ยวมาดูกราฟกันสักหน่อยนะครับ นี่ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบหกจุดสามศูนย์ นะครับ ขึ้นไปสูงสุดรอบนี้อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด นะ ขึ้นมาจาก สี่สิบ กว่าบาทนะครับ คือลอยขึ้นนะ ช่วงเมื่อคืนเนี่ย น่าจะประมาณ สามสี่ ทุ่มนะ ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ว่ามีโปรเจกต์อะไรหรือว่ามีมือใหญ่มาลงทุนอะไรนะ แต่ก็จะเหมือนเดิมนะครับ คือถ้าคราฟขึ้นเนี่ยก็จะ ดึงเหรียญคนไทยนะซิกแล้วก็เจฟินขึ้นด้วยนะมาอัปเดตข่าวสารจากสยามบล็อกเชนนะครับราคา Bitkub Coin พุ่งขึ้นอย่างรุนแรงเหนือห้าสิบหกบาทแฟนๆเฮลั่นต้อนรับต้นเดือนนะชานพิงเจ้าหรือว่า ซีซีเนี่ย ซี อี โอ ของ Binance นะครับพร้อมเข้าร่วมบอร์ดบริหารของ Twitter หากอีลอน มัสก์เชิญชวนนะครับเพราะว่า ซีซีก็สนับสนุนไปที่ห้าร้อยล้านดอลลาร์เลยนะแล้วก็ MetaMask นะครับจับมือ เอ็น เอฟ ที Bank เปิดตัวเครื่องมือติดตามมูลค่าพอร์ต เอ็น เอฟ ที ใหม่นะกระเป๋าเงิน Dogecoin ที่ไม่เคลื่อนไหวนานกว่า เก้า ปีเทขายเหรียญมูลค่ากว่า สิบ ล้านบาทนะครับคือได้กำไรมหาศาลแน่นอนกระเป๋านี้แต่ว่ามันมีจุดที่ได้กำไรเยอะกว่านั้นนะถ้าเกิดขายก่อนหน้านี้นะช่วงที่ราคา ยี่สิบ บาทแบบนี้นะครับแล้วก็เมื่อวานนะครับเป็นการฉลองครบรอบ สิบสอง ปีสำหรับโลโก้ Bitcoin นะที่ซาโตชินากาโมโตะไม่ได้ออกแบบเองนะครับแล้วใครเป็นผู้ออกแบบก็ไม่รู้นะแล้วก็ Coinbase ตำหนิ เซก ที่ฟ้องคดีต่อ Ripple ทำให้นักเทรดรายย่อยต้องสูญเสียเงินไปกว่า ห้าจุดหก ล้านนะครับตอนนี้บริษัทคริปโตเนี่ยมาสนับสนุน Ripple เยอะนะอีลอน มัสก์ยืนยันเหล่าครีเอเตอร์จะสามารถสร้างรายได้จากคอนเทนต์บนแพลตฟอร์ม Twitter อย่างแน่นอน แล้วก็อาจารย์ตั้มพิริยะนะครับชวนคิดหากตลาดหมีจบลงด้วยราคาบิตคอยน์ที่ร่วงอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อจากนี้นะก็ไม่น่าเกลียดว่างั้นนักเทรดคริปโตถูกล้างพอร์ตสูญเสียเงินกว่า หกจุดเจ็ด พันล้านบาทใน เจ็ด วันหลังราคาดอทคอยน์พุ่งขึ้นอย่างรุนแรงเป็นสาย short นะครับที่โดนล้างพอร์ตนะแล้วก็ MicroStrategy ของคุณไมเคิลเซเลอร์เนี่ยรายงานขาดทุนจากการถือบิตคอยน์อีก สามสิบ ล้านบาทนะครับแม้ราคาบิตคอยน์จะพุ่งมา สองหมื่น ดอลลาร์นะมูลค่าทางตลาดของ Dogecoin ฟื้นคืนชีพกว่า สามแสนล้านบาทนะตั้งแต่อีลอน มัสก์ซื้อกิจการของ Twitter นะครับจากทันโลกเทรดเดอร์ เค พี นะครับเฟดประกาศขึ้นดอกเบี้ยบวก ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นครั้งที่สี่ติดต่อกันแต่ก็เป็นตามที่ตลาดคาดการณ์นะ อี พี นี้ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษเลยนะครับขอขอบพระคุณเครดิตข่าวสารดีๆจากสยามบล็อกเชนทันโลกเทรดเดอร์ เค พี Bitkub และ CoinMarketCap ครับแล้วก็ขอขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านที่เข้ามารับชมหากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ขออนุญาตย้ำกันทุกคลิปนะครับว่า อี พี นี้แล้วก็ อี พี ไหนๆของช่องผมไม่ได้มีเจตนาจะเชิญชวนให้ท่านมาลงทุนใน cryptocurrency มาลงทุนในเหรียญ Luna Classic เพราะมีความเสี่ยงมีความผันผวนที่สูงมากผู้ที่สนใจจะลงทุนควรศึกษาและทำความเข้าใจให้เป็นอย่างดีอย่าลืม Money Management เหมือนเดิมนะครับ อี พี นี้ก็ลากันไปด้วยภาพนี้เลยสวัสดีวันพฤหัสบดีจ้าพรใดอันประเสริฐขอให้บังเกิดแก่ท่านและครอบครัวปรารถนาสิ่งใดขอให้สำเร็จพันทูเดอะจวดไปด้วยกันทุกๆท่านสวัสดีครับ